คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมสูตรเจาะแนวทางหวยฮานอยสองตัวเน้นรูด ในรอบพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี นะครับเน้นรอบให้นะครับในงวดวันที่เก้าสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับสูตรเจาะฮานอยนะครับสองตัวเน้นรูดนะครับเมื่อวานก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับเมื่อวานก็ให้เด่นอยู่ที่สามกับแปดนะครับก็มานะครับผมเมื่อวานนะครับ มา สี่ สามนะครับสำหรับสามแล้วก็สาม สามแล้วก็สาม หนึ่งนะครับเมื่อวานสำหรับเด่นสามนะครับสำหรับเด่นแปดของเราเมื่อวานไม่มานะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับแอดมินให้วิ่งวิ่งลูดอยู่ที่ศูนย์นะครับเมื่อวานปังมากเลยนะครับสำหรับเม็ดเดียววิ่งอยู่ที่ศูนย์จะเข้าตั้งแต่รอบ รอบพิเศษนะครับปกติแล้วก็ วี ไอ พี เลยสามเด้งนะครับเมื่อวานก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับ ก็โอเคครับสำหรับเน้นรอบนะครับสูตรเน้นรอบแอดมินก็เน้นให้อยู่ที่เก้าเข้าศูนย์ เก้านะครับงวดนี้ก็เน้นให้อยู่ที่สามนะครับผมสำหรับเน้นรอบเมื่อวานก็ปังมากนะครับสำหรับสายรูดสายวิ่งนะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับให้สาม สามเข้านะครับเมื่อวานนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดเดียวหรือว่าฮานอยสองเม็ดหรือว่า ก็เข้านะครับผมวันนี้นะครับครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับในงวดวันที่เก้านะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะมารับชมตัวเลขแนวทางนะครับเราก็ไปสรุปผลงานนะครับในงวดวันที่แปดนะครับว่าแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับวันที่ที่แปดนะครับ ของวันที่เจ็ดนะครับจะเป็นของวันที่แปดนะครับเลขเด่นก็จะมีเลขหนึ่งเลขแปดเลขศูนย์เลขสามเลขเจ็ดเลขห้านะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเลขหกนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางก็ตามตารางเลยนะครับสำหรับเม็ดเลขเด่นของเรานะครับเราก็มาดูนะครับผมสำหรับเลขเด่นแอดมินให้รูดอยู่ที่สามกับแปดนะครับสายวิ่งสายรูดสามเข้าสามเด้งนะครับสี่ สาม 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 หนึ่งนะครับสำหรับแปดไม่มานะครับก็พลาดยากนะครับผมสูตรนี้นะครับก็มาดูนะครับสำหรับตัวเจาะ ชุดสูตรของเราหนึ่งมาไหมครับหนึ่งมานะครับผมมาหนึ่ง หนึ่ง ห้าแล้วก็หนึ่ง สามถูกนะครับสำหรับศูนย์ก็มานะครับผมมาศูนย์ สี่ สามแล้วก็มาศูนย์ เก้า ถูกนะครับสำหรับแปดนะครับ แปดไม่มานะครับผมแปดไม่มานะครับสำหรับหกนะครับหก หกมาไหมมานะครับผมหก หกถูก หก หก เฉพาะกิจสำหรับเจ็ดก็มานะครับผมมาเจ็ดสี่แล้วก็มาเจ็ดสี่เก้านะครับถูกนะครับสำหรับสามก็มานะครับมาสามหนึ่งมาสามเด้งเลยได้ตัวเด่นสามเด้งเลยนะครับสำหรับเม็ดเดียวปังมากนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับเน้นรอบนะครับผมรอบนี้นะครับผมเข้านะครับผมแอดมินเน้นอยู่ที่เก้านะครับผมถูกนะครับ ให้เจาะอยู่ที่เก้าสามแล้วก็แปดเก้ามาเข้าศูนย์เก้าตัวรองนะครับผมถูกนะครับยินดีกับสายวิ่งสายรูดแล้วก็เจาะเอาสี่ตัวนะครับสำหรับสามนะครับปกติให้อยู่ที่สามถูกนะครับผมมาสาม สาม เน้นรอบแม่นแม่นมากเลยนะครับให้สาม หกกับสาม หนึ่ง สาม หนึ่งมาออก วี ไอ พี เฉยเลยนะครับ ถ้ารูดจะเข้าสาม สามนะครับ สำหรับชุดนะครับสำหรับ วี ไอ พี แปดไม่มานะครับสำหรับชุดเบิ้ลแอดมินให้อยู่นะครับผมสาม สามนะครับถูกนะครับแล้วก็หก หกนะครับถูกนะครับ สี่ ห้าเด้งนะครับเมื่อวานก็เข้านะครับตัวเจาะนะครับผม สำหรับสามตัวโต๊ดแอดมินให้สามศูนย์หกออกสี่ศูนย์สามนะครับผม ยังยังนะครับผมยังคำเป้าไม่เจอเลยสามตัวโต๊ดนะครับให้ห้าสามหนึ่งออกหนึ่งหนึ่งห้าโอ้ยนะครับผมแอดมินละปวดตับแทนนะครับ ยังยังคำเป้าไม่เจอนะครับสำหรับสามตัวนะครับก็ยังแม่นสองตัวอยู่นะครับก็โอเคนะครับสำหรับสูตรวันที่แปดเฮงมากปังมากนะครับวันที่เก้าก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันที่เก้านะครับผมของวันที่แปดนะครับจะเป็นเลขเด่นของวันที่เก้าเลขเด่นมีสามมีห้ามีเก้ามีหนึ่งมีศูนย์มีเจ็ดนะครับ นะครับตามนี้นะครับผมเลขสูตรจากทางช่องคัดออกมาแล้วนะครับผมสามารถเรียกชมได้เลยคือเลขสูตรสำหรับเน้นนะครับผมเน้นรอบเน้นรูดนะครับผมอยู่ที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ เจาะรอบพิเศษก็จะเจาะให้หนึ่งนะครับก็จะมีสาม หนึ่ง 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 ห้า หนึ่ง สองนะครับสำหรับเด่นหนึ่งก็จะมีสาม หนึ่งแล้วก็หนึ่ง ห้า ส่วนหนึ่ง หนึ่งกับสอง หนึ่งรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับต้องลองนะครับเห็นไหมเก้าเก้าศูนย์เก้าเมื่อวานนะครับอ่ะสำหรับปกตินะครับจะเจาะให้อยู่ที่สามนะครับ จะมีสาม แปด สาม สี่ สาม ห้า สาม หนึ่งนะครับเด่นๆก็จะเป็นสาม แปดนะครับ กับสาม ห้า ส่วนสาม สี่แล้วก็สาม หนึ่ง รองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ วี ไอ พี นะครับยกสุดท้ายเจาะอยู่ที่ศูนย์นะครับมีศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับก็จะมีศูนย์ สองตัวเด่นแล้วก็ศูนย์ หก ส่วนศูนย์ เก้ากับศูนย์ เจ็ดรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับหรือว่า เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับก็สามารถเลขเลือกในตารางได้เลยมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับเลขที่วงกลมไว้นะครับก็สามารถเอาไปยกรอบได้นะครับในรอบพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี นะครับสำหรับชื่นชอบตัวไหนนะครับก็จับไปยกเลยนะครับอ่ะ ครับผมสำหรับชุดสามตัวนะครับสามตัวมัดรวมสามหน่วยก็จะมีสาม หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม แปด หก สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง แล้วก็สอง ศูนย์ หกตัวเด่นก็เป็นสาม หนึ่ง ห้า ห้า สาม แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง แล้วก็สอง ศูนย์ หก สี่คู่นะครับสี่หน่วยสำหรับหก สาม ห้าแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่งรองนะครับผมรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับชุดบนเมื่อวานก็แม่นนะครับผมวันนี้ก็ให้มาสี่คู่นะครับสี่หน่วยถ้าจะเอาไปชื่นชมเฉพาะกิจนะครับก็มีเจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สาม สามแล้วก็ศูนย์ ศูนย์นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับในงวดประจำวันที่เก้าเดือนแปด หกสี่นะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนนะครับให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับนำมาเพื่อความลุ้นความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปนะครับผมแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับที่สนใจสูตรนี้นะครับสูตรฮานอยสองตัวเน้นรูดแม่นๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินนะครับ คิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ